สวัสดีครับ วันนี้เราโชคทวีทรัพย์เจริญฟาร์มนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่อำเภอคงนะครับผม วันนี้จะติดตั้ง 2 ระบบนะครับผมจะเป็น submerse กับปั๊มหอยโข่งนะครับ2ตัวที่เราจะติดตั้งให้ลูกค้านะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นกล่อง control ก่อนครับ ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น submerse นะครับ จะเป็น submerse แรงครึ่งนะครับผม submerse แรงครึ่งท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้จะสูบลงบ่อนะครับผม และอีกตัวก็จะเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ <coughs> ปั๊มหอยโข่งจะสูบน้ำจากบ่อหนึ่งขึ้นอีกบ่อหนึ่งปั๊มหอยโข่งนี่จะเป็นปั๊มหอยโข่ง1แรงนะครับ96โวลต์ นะครับ ตัวนี้ นะครับ สูบน้ำจากบ่อครับ ตัวนี้จะได้น้ำอยู่ที่อัตรา 20,000 ลิตรต่อชั่วโมง นะครับทำงานเงียบนะครับทำงานดี นะครับ สูบน้ำขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนิดหนึ่งนะครับ เป็น submerse 1แรงนะครับ96โวลต์ให้น้ำได้ดีได้แรงนะครับ อันนี้จะเปิดน้ำ นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อันนี้เมื่อก่อนลูกค้าจะใช้เป็นปั๊มหอยโข่งใช้ไฟฟ้านะครับ มันจะเปลืองไฟ ก็เลยปรับมาใช้ที่เป็น โซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้
เปิดได้ไม่ใช่เหรอ
บิดบาร์ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้เรา ตอนนี้เรากำลังเปิดที่เป็น ปั๊มหอยโข่งนะครับ การทำงานปั๊มหอยโข่งของเรา น้ำไหลแรงมากจิก อันนี้น้ำไหลแรงนะครับ ผมเต็มท่อเลย นะครับ speed แรงมากนะครับ นี่คือปั๊มหอยโข่งนะครับ แล้วเราก็จะมาดู สลับนะครับ เรามี มันเป็นระบบ94 โวลต์กับ 48 โวลต์นะครับผม อันนี้เราจะเปลี่ยนมาทดสอบใช้ ตัว submerse นะครับ เราจะมีฟิวให้ลูกค้าเลยนะครับผม นี้จะเป็นตัว submerse นะครับ submerse ที่หย่อนลงไป 40 เมตรนะครับ นี่ก็กำลังทำงานนะครับ submerse หย่อน submerse ลงไปนะครับ กำลังสูบน้ำนะครับ อันนี้กำลัง run นะครับผม submerse อัตราน้ำกำลังไหลอยู่นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับให้ดูวิว อันนี้ในตู้ control นะครับ จะมีเบรกเกอร์มีการฟ้าผ่านะครับ จะมีเบรกเกอร์เข้าหนึ่งสายเพื่อกันไฟช็อตด้วยนะครับ ทำให้ลูกค้านะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมน้ำไหลเต็มท่อนะครับ ผม submerse ก็น้ำไหลดีนะครับ ออกแรงนะครับผม สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 โชคทวีทรัพย์เจริญฟาร์มโซลาร์เซลล์โคราชนะครับผม